กราบสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ กราบสวัสดี FC ทุกคน วันนี้ใครที่ยังไม่นอนนะครับ บางๆเราก็จะมาถ่ายนกให้ดูนะครับ ก่อนนอนทุกครั้งต้องดูนกนะครับ นกตัวนี้ที่ได้ใหม่นะครับ นี่ที่มีขนงอกเต็มปากนะครับ มาถ่ายกลางคืนให้ดู เป็นนกตัวใหญ่นะครับ ขายนกพิราบ มีเกล็ดโพเงินโพทองด้วยนะครับสลับปีกโพเงินโพทอง เป็นทั้งนกต่อเป็นทั้งนกมงคลนะครับตัวนี้ อันส่วนกรงนี้เป็นกรงเก่านะครับกรงทำแบบง่ายๆนะครับ เวลานกถ่ายใส่ตะกรงเก่านี่แหละนะครับ คือไม่มีเวลาได้ทำนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านค่อยทำกรงสวยๆใส่นะครับ เวลากลับ เอากลับไม่ได้นะครับ ที่บ้านถือยาก ต้องเอานกอัดใส่กล่องกลับบ้านนะครับ อีกประมาณสัก2 เดือนนะครับ เดี๋ยวได้กลับบ้าน เดี๋ยวไปถ่ายสัมภาษณ์อาจารย์ใหญ่ที่บ้านให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับขน ต่อมาเพิ่งเจอตัวนี้ ที่มีขนเยอะ ที่มีหนวดเต็มปากนะครับ ขาสีลำนะครับ แข้งให้เป็นแข้งลำไว้ก่อนนะครับ ส่วนบัวอัดดูครับบัวอัดนี่อัดแน่นเหลือเกินนะครับ ยังเป็นขนป่าอยู่นะครับ สวยงามบัวอัดนะครับ สนับปีกทียับเลยนะครับ ลายสอ อัดกันแน่นเหลือเกินนะครับ ส่วนลายคอนะครับ กระจายเลยนะครับ กระจายแนวนกหมานเลยนะครับ ตอนนี้จะเอาไปต่อที่บ้านนะครับ ไปฝึกต่อที่บ้าน มีขนหนวดนาคด้วยนะครับนาคกินปลา ส่วนเกล็ดโพเงินโพทองเดี๋ยวผมว่างๆจะอธิบายให้ดูนะครับ เดี๋ยว จะแนะนำให้ดูอีกครั้ง เป็นนกมงคลด้วยนะครับ ตัวนี้ มีกระลม มีอ่างประมาณคำนะครับ หรือ2เท่านั้นนะครับ เป็นเจ้าพุทโธด้วยอีกนะครับ เจ้าพุทโธโกโก้โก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 นะครับ ตัวนี้ เสียงใหญ่มากนะครับ ดูแข้งแข้งซ้ำนะครับ แข้งลำ ทรงเหมือนนกพิราบขาเตี้ยนะครับ เตี้ยเหมือนเป็ดเลยนะครับ คล้ายๆกันกับนกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปีกอัดนะครับ ปีกซิดหลัง เป็นนก ฝึกต่อนะครับ นกฝึกต่อ นะครับ เป็นนกหัดต่อตัวนี้นะครับ เพิ่งได้เสดย2ตัวเองนะครับ ตัวนี้ ที่มีดีคือขนแมวตัวนี้นะครับเหมือนพี่น้องกันเลยแต่ว่าไม่มีขนตามผีปาก มีขนแมวกับปีกเสื้อปิดหลังเป็นนกมงคลนะครับ เอาเป็นนกต่อด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ดูปีกนะครับ บัวไง สำหรับปีกกลมนะครับมนเลยนะครับ ที่จับ ถ่ายให้ดูขนแมวตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย เหมือนพี่น้องกันเลยแต่ตัวนี้ มีของดีเยอะกว่านะครับ ของดีมากเหลือเกินตัวนี้ มีขัดมีหนุนนะครับ โกโก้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 นะครับตัวนี้ ขัดหนุนดีมากเสียงใหญ่นะครับ ใหญ่ล่างกลางบานยังทุ่มนะครับไม่ใช่ว่าใหญ่แตก ว่าจะ เก็บทำนกต่อนะครับค่อยติดตามว่า จะต่อหมานหรือไม่หมานนะครับค่อยติดตาม ชื่อเจ้าโพเงินนะครับตัวนี้ พอมีเกล็ดโพเงินโพทองนะครับ ตัวใหญ่นะครับดูตัวดูขา ขาเป็น ลำนะครับเป็นสีลำ ให้เป็นสีลำๆซ้ำๆไว้ก่อนนะครับนี่ขา เหมือนอีกาลำเลยนะครับ ถ่ายดูกลางวันนะนกดิ้นนะครับ มองไม่ค่อยเห็น ก็ดีถ่ายกลางคืนให้สมนะครับ จะ ได้เห็นดีกว่า ผีปากนี่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ดู ความแปลกสวยงาม ส่วนมากมีแต่สีดำนะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่ตรงสอริมปาก เป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ครับดู เป็นสีน้ำเงินทั้งสองด้าน บัวอัดนะครับตัวนี้บัวอัดเต็มนะครับ ลายปีกนี่บัวอัด เตี้ยเหมือนเป็ดนะครับตัวใหญ่ปุ้ม ครับคลิปนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างนะครับอยากจะแนะนำให้ เวลาไล่นกมาใหม่พังเสียงดิ้นด้วยนะครับ บางคนเขาไม่ดูลายนกนะครับ ฟังแต่เสียงก็รู้ว่าหมานหรือไม่หมานแล้วนะครับสำหรับอาจารย์ใหญ่ จะไม่มองดูตัวนกเลยไม่ดูลายปีกอะไร ท่านที่เก่งแล้วนะครับที่แนะนำบอกว่า นั่งดูใกล้ๆไอ้นกนะครับนกปล่อยเข้ากรงใหม่ๆได้มาใหม่ถ้าเสียงดังแพรบแพรบแพรบนะครับ แพรบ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 นะไม่หมานนะครับไม่เก่ง ถ้าดังพุบพุบพุบนะครับดังพรึบพรึบพรึบเสียงใหญ่ๆนะครับ เป็นนกที่เก่งสู้นก นั่นเป็นนกหมัน พังเสียง ดิ้นนะครับเสียงบินที่ต่อมาไล่ใหม่ปล่อยเข้ากรง ถ้าดังแพรบแพรบ ต่อไม่เข้านะครับ คนที่บ้านว่าอย่างนั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะเอาตามแล้วกันนะครับอิงตาม ครับ ฟังเสียงครับฟังจากเสียงถ้าดังพึบพึบพึบนะครับ อ๋อแน่นอนตัวนั้นนะครับเป็นนกเก่งนะครับนกหมาน ครับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้นะครับกับสวัสดีครับผม